เดี๋ยวชอบพี่เหรอ นี่หนูชอบพี่เหรอครับ หนูจะมาเสียบแบบนี้เลยเหรอ นี่พี่เพิ่งเลิกกับแฟนพี่นะ เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ <laughs> จริงๆแล้วพี่ก็ดูน่ารักนะ
君の虜になってしまえば。
ผู้ชมครับ น้องมิวทักผมมาฮะ ง้อแฟนได้หรือเปล่า แฟนคนไหนอะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูดิโอ้ที่55มาตั้งแต่วันไหนเดือนอะไรวะเนี่ย พี่อันเป็นไงบ้างคะ ง้อแฟนได้หรือเปล่า อันนี้คือน้องมิวใช่ไหมฮะ แฟนคนไหน โอเค งั้นเปิดคลิปเลยดีกว่านะครับเอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Blox Fruits ทุกท่านกันด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องด่านเกมครับสำหรับวันนี้มาอัดคลิปกันแบบลอยๆครับ แต่ดูเหมือนว่าจะได้คลิปแล้วนะฮะ น้องมิวทักมาชวนคุย น้องมิวเนี่ยต้องบอกก่อนนะ น้องมิวเนี่ยเป็นน้องของพี่คิวนะฮะ เพื่อนผมเองนะครับ จากช่อง 14 คิวนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นน้องมิวเล่นนะครับ เพราะว่า ID นี้เนี่ยมันมีคนเล่น 2 คนคือพี่คิวนะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อช่องไว้ให้แล้วกันนะครับ นั่นแหละ โอเค อ้าว พี่มีแฟนคนเดียวนี่ หรือว่าแฟนพี่กลับมาแล้ว ไม่มี ผมโสดไอ้แฟนคนนั้นน่ะเหรอ ฮะ โสดครับ ทักมานี่มีอะไรเปล่า มีอะไรหรือเปล่า คือก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมอย่างหนึ่งนะฮะ มีข่าวเศร้าครับ รหัสที่ผมแฮ็กแฟนผมมานะฮะ เขาดึงคืนไปได้แล้วครับ และตอนนี้เขาก็เปลี่ยนรหัสเรียบร้อยแล้วฮะ ไม่ได้ขายเลยอะ เราไปล่าเจ้าเลยกันไหมอ๋อ ชวนล่าเจ้า โอเค โอเคได้ เจอกันห้องวี โอ้โห ผมละเกียดไอ้ข้อความที่ขึ้นมาแล้วแม่งค่าหัวกับแคนมันบังจังเลย ต้องมากดอ่านตรงนี้นะฮะ พี่อ่านล่าเจ้าเลยกัน จัดไป มา ยังไม่ได้ผ้าคลุมหนวดดำเลย อยากได้ เออ ก็จริงแหละไปงั้นไปหากัน อ่ะ โอเค รู้เรื่องนะ โอเค แปลกเว้ย ปกติไม่ทักมาชวนเล่นแบบนี้นะฮะ ปกติเนี่ยเขาจะเล่นกับแก๊งนั้นนะครับผมแก๊งนั้นแหละนะฮะ แก๊งนั้นน่ะ <laughs> รู้สึกว่าตั้งแต่วันนั้นเนี่ยก็เหมือนจะแตกกับแก๊งนั้นแล้ว อุ้ยลืมไปไม่ใช่เผาเงือก เดี๋ยวพี่ซื้อเรือเองน้อง เดี๋ยวน้องมานั่งกับเพ่นะน้องนะ เอาเรืออะไรดีวะ เอาเรือปกติแล้วกัน ถ้าเอาเรือกล้วยเนี่ยผมว่า เอ้ยเรือนี้ดีกว่า นี่จะได้นั่งไป2คนได้ใช่ไหมวะอ๋อนั่งได้จริงด้วย แล้วเร็วด้วย โอเค หาเจ้าครับหาเจ้า จะขับหาหรือว่าจะจอดดีนะ พี่อ่านลืมแฟนเก่าได้หรือยัง ตอบไงดีอะ ลืมแล้ว เออ คนแบบนั้นพี่ไม่สนหรอกน้อง หาใหม่ได้ ก็แค่เสียผลถาวรให้ เสียโลบัคค่าซื้อชุดเสื้อผ้าให้แค่นั้นแหละ ดีแล้วพี่ เออ น้องนี่รู้ใจพี่จริงๆ ถามแปลกๆ มาเวไหนวะเนี่ย เดี๋ยวลองจี้จุดดูดิ ถามแบบเนี้ยจะจีบพี่เหรอ เอ้ย เอาแล้ว ไอ้แก่มันเล่นเด็กแล้ว เฮ้ย18 17หรือ18มันไม่แน่ใจนะน้องมิวนะฮะ เฮ้ยผ่านแล้ว ไม่คุกแล้วนะฮะ ไอ้แก่จะเล่นเด็กว่ะ ล่าเจ้าต่อล่าเจ้าต่อ มันจะดีเหรอพี่ เอ้าอะไรวะ เอ้า ก็ถามไปงั้นแหละ ก็นึกว่าคิดจริงปะโถแหม ก็แค่แกล้งถามไปเฉยๆเด้อ ว่าแต่ทำไมเจ้าไม่ออกเลยวะ <laughs> เอ๊ะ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 อะไรนะอะไรนะ ถ้าคิดจริงมันจะได้เหรอ อ้าวถามแบบนี้คิดจริงเหรอ คิดจริงเหรอถามแบบเนี้ย ถ้าสองคนนั้นรู้เขาจะโหดหนูไหมอ้าวยังไงวะเนี่ยยังไงเนี่ยผม innocent นะผมไร้เลียงสาเลยคืออะไรคืออะไรอะไรสรุปชอบผมเหรอเดี๋ยวชอบพี่เหรอนี่หนูชอบพี่เหรอครับหนูจะมาเสียบแบบนี้เลยเหรอนี่พี่เพิ่งเลิกกับแฟนพี่นะเอาจริงเหรอเอาจริงเหรอ จริงๆแล้วพี่ก็ดูน่ารักนะเอาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังพิมพ์เลยกำลังพิมพ์เลยเดี๋ยว สรุปชอบพี่ว่างั้นเอาเดี๋ยวเจ้าโอ้โหเจ้ามันขัดชิบหายเลยเฮีย โอ้ยมึงมาได้ถูกเวลามากสรุปชอบพี่ใช่ไหมเนี่ย มาได้ถูกเวลามาก คนเขากำลังสวีทกันไอตัวขัดขวางความสุข เอ้ย ตายไปสักที ตายสักทีสิ ตายไป เรียบร้อย แปลงร่างเลยอี เป็นไงล่ะเทพปะล่ะ ไม่ได้เลยอ๋อหมายถึงที่เสกเหรอ อ่ะตอบมาชอบพี่เหรอผมจะรอฟังจากปากน้องเขานะครับก็ชอบนะ เอาแล้วท่านผู้ชมเอาแล้วนี่เพิ่งเลิกกับแฟนมาโดนดามใจซะแล้ว ถ้ามาคบกับพี่จะไม่ทิ้งพี่เหมือนคนเก่าเหรอพี่ก็น่ารักดีแหม กลัวจังเลยอ่ะกลัวโดนทิ้งอะครับกลัวโดนทิ้งอีกอ่ะหนูไม่ทำแบบนั้นหรอกจะจริงล่ะ หนูไม่ใช่คนเจ้าชู้เอาไงดีท่านผู้ชมเปิดใจดีไหมครับหนูเข้าใจพี่นะแหม พี่ก็อยากเปิดใจนะเอาไงดีนะ ไม่ต้องคิดแล้วมั้งอีอ่ะ <laughs> สาวเสนอตัวขนาดนี้ไม่ต้องคิดแล้วมั้ง ที่โดนหักอกขนาดนั้นโอ้เข้าใจผมที่ผมโดนหักอกนะฮะคบกันเลยไหมล่ะถ้างั้นน่ะพี่คงเจ็บปวดมากๆแหม รู้ใจพี่จริงๆเลยแต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนผมลืมดูเข้ามาได้ไงวะอ๋อลืมไปผมไปแอดเพื่อนเขาไว้นี่หว่าแฟนเก่าผมอะทุเรศว่ะ ชิบหายทำไมถึงระยำอย่างนี้อะไรวะระยำอะไรมึงระยำอะไรเฮียเข้ามาก็สวดกูยับเลยดูดิบีปะออกห้องกันเถอะปล่อยสัตว์มันผสมพันธุ์กันไปเฮ้ยที่พูดแบบนี้เหรอมันยังเฮี้ยอยู่เลยพูดแบบนี้เลยเหรอเราเลิกกันแล้วนี่เราเลิกกันแล้วไม่ใช่แบบนั้นนะพี่น้องมิวไม่ต้องไปแก้ตัวน้องมิวไม่ต้องไปแก้ตัวเลยแล้วดูมันอ่อยน้องมิวสิอ่อยอะไรวะน้องยังเด็กอยู่มิน่าน้องมิวเรียกไม่ตอบวัวแก่กินหญ้าอ่อนเหรอวะ โอ้ ทักมาดูเดี๋ยวเจ้ามาเดี๋ยวแป๊บนึงเหี้ยแม่งลืมไป แหมเข้ามาดูห้องวีผมซะด้วย เดี๋ยวกูล่าเจ้าก่อน น้องมิวไหนว่ามาเล่นกับพวกพี่ไงอ้าว เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปเจอกันที่คาเฟ่แล้วกัน น้องมิวคิดเดียวเหรอเลือกมัน ดีแล้ว ดีแล้วครับคนจิตใจดีสายเปย์อย่างผมถึงแม้จะแก่ไปหน่อยก็เถอะพี่ให้น้องคิดดีๆอีกรอบ ดูพี่ทำกับพี่อั๋นสิ ดู เลิกกันได้3 วันได้เมียใหม่เอ้า เรื่องของผมปะดูไอ้เวนนั่นทำกับบีสิพิมพ์ยาวเลยแล้วกูไม่มีโอกาสพิมพ์ตอบด้วยแม่งตีเช่าอยู่ เดี๋ยวเจอกูแน่พี่ใจร้ายมากใช่ โอ้ไม่ได้ว่ะแต่หนูก็เลือกมันหนูไม่สงสารพี่สาวหนูเหรอทำไมต้องสงสารล่ะแล้วพี่ทำกับผมอ่ะพี่ทำกับพี่อันก่อนใช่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 บีดูมันพูดสิพูดถูกแล้วพี่อันเจ็บปวดมากนะใช่ดูแต่ละคลิปสินอกใจหลายครั้งพอเราทำบ้างกับลองมันก็แค่คลิปปะขึ้นมายืนคุยกันหน้าคาเฟ่ได้ไปอยู่นี่แหละไปอยู่นี่แหละ พี่อันไม่เคยนอกใจนะแต่พี่ๆไม่เข้าใจเขาใช่แล้วอีผู้หญิงที่เรียกเข้ามาห้องวีไหนว่าทำคลิปมันดิวมาทั้งนั้นโอ้โหมันดิวมาทั้งนั้นปังนี่เกือบได้ขายรหัสนี้ไปแล้วไหนว่าแค่จีบแล้วลบเพื่อนก็ลบไปหมดแล้วนี่เหรอเห็นอยู่เห็นใครวะ ว่าไงพ่อพระเอกใหญ่ไม่อายคนดูบ้างเหรอคนดูที่เขาดูทุกคลิปและเขาดูจนจบและเขาติดตามเขาเข้าใจผมครับมีแต่เขาสาปแช่งพวกคุณน่ะแม่กูอยากบอกให้มาดูคลิปล่าสุดกูจังเลยทุกวันนี้ไม่กล้าดูคลิปล่าสุดแล้วดิทำไมกลัวโดนสาปแช่งเหรอพวกคุณสองคนน่ะมันเป็น เขาไม่รู้เบื้องหลังไงทุกคนเริ่มไปดูจากคลิปจีบสาวล่าสุดนะว่าจริงๆแล้วมึงทำอะไรบีบ้างกูทำอะไรวะพี่รู้ไหมว่าพี่อันเจ็บปวดแค่ไหนหนูเฝ้าดูมาตลอดอ๋อน้องมิวว่าน้องมิวเฝ้าดูมาตลอดนะครับแล้วพิมพ์ยาวเอาสกูไม่ได้ตอบกลับเลยพี่ว่ามิวเริ่มไม่ใช่ละหนูเฝ้าดูอันมาตลอดมิวบอกเห็นมันทำตัวงี้แล้วยังจะเลือกมันอีกพี่อันเสียใจมากนะใช่ครับน้องมิวครับใช่ครับหน้าอย่างมันเหรอเสียใจหน้าอย่างกูนี่แหละเสียใจ มีอะไรอีกพิมพ์มาเลยเมื่อวานมาให้รหัสแฟนพี่มาหลอกตีพี่อยู่เลยคิดว่ามันทำดีเหรอเถียงไม่ออกสิมึงเปล่ากูอ่านอยู่ ดูพิมพ์จีบน้องมิวไม่น่าเสียใจนะทำไมต้องเสียใจอ่ะทำไมผมต้องเสียใจให้คนอย่างพวกคุณครับพี่เขาอาจจะทำไปเพราะโหดก็ได้มึงคิดว่ากูจะแค้นมึงสินะไม่ได้คิดเลยไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้สนใจเลยด้วยกูลืมมึงไปแล้วสรุปที่มาง้อก็แค่การแสดงแค่ค่าหัวเสียไปกูเล่นแป๊บเดียวก็ได้คืนแล้วได้คืนยังว้าวได้คืนมาแล้วว้าเก่งจังเลย ว้าวเก่งจังเลยเก่งมากเลยครับพี่ตอนนี้พี่เขาทำใจได้แล้วใช่แล้วครับน้องมิวใช่แล้วผมทำใจได้แล้วครับงั้นก็จบน้องมิวพี่จะให้น้องพูดเป็นครั้งสุดท้ายว่าจะเลือกมันจริงๆใช่ไหมใช่ค่ะมึงตอบแทนทำไมอ่ะ <laughs> เอาดิเอาดิเอาดิเหวอเหวอไปเลยเหวอไปเลยกูถามน้องมิวอย่าเผือกอ๋อ <laughs> ผมตอบแทนแฟนผมมาครับโอ้อย่าเผือกเดี๋ยวตบเหงือกสั่นนะฮะอ๋อ ใช่ค่ะเอาดิเอาดีเอาดี เอาดีเอาดีเอาดีเอาเหวอเหวอเลยเหวอเลยเหวอเลยโอเคโอเคขอให้มีความสุขนะ ได้เลยครับได้เลยครับไปเลยไปไหนก็ไปเลยไปเลยไป ไปเลยโอ้ยเอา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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เปิดทางพี่ยังวะ เฮ้ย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 อะไรอะแค้นอะแค้นอะแค้นแล้วตีอะแค้นแล้วตีอะ เอาดิ <laughs> ครั้งนี้ฉันคือผู้ชนะ เอาดิแค้นแล้วตีอะแค้นแล้วดิ้นอะแค้นแล้วดิ้นอะบอกว่าไม่โกรธแต่แค้นนะครับ แหมขอให้มีความสุข ไม่มีทางที่จะฆ่าฟีนิกซ์ที่บินอยู่บนฟ้าได้หรอกไอ้พวกสัตว์ชั้นต่ำเป็นแค่เสือก็ร้องอยู่ข้างบนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นแค่เสือสัตว์เดรัจฉานเนี่ยก็อยู่ข้างล่างไป อุ้ยแต่ว่าน้องมิวโดนยำว่ะน้องมิวหนีขึ้นฟ้า เดี๋ยวบอกน้องมิวก่อนมิวหนีขึ้นฟ้าหนีขึ้นฟ้ามิวหนีขึ้นฟ้าไป เอาละครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมเป็นฝ่ายชนะอย่างน้อยก็ชนะทางด้านของจิตวิทยาครับผมนะฮะนี่โกรธผมนะเนี่ยแกล้งทำเป็นไม่โกรธแต่โกรธนะฮะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ น้องมิวบินขึ้นฟ้าน้องมิวบินขึ้นฟ้า